รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน กับประเด็นรอบวันที่ผ่านมา ซึ่งเชื่อว่าสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคงไม่มีข่าวไหนที่ชวนให้ติดตามสถานการณ์มากไปกว่าอนาคตของมาเตอุส คุนญ่า ตัวรุกหมายเลข สิบ ของวูฟแฮมตัน ซึ่งถูกโยงกระแสว่ามีโอกาสจะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงเป็นดีลแรกประจำตลาดหน้าร้อน สองพันยี่สิบห้า นี้ของยูไนเต็ดสูงมากๆ อีกทั้งต้องบอกว่าแต่ละอัปเดตความคืบหน้าที่มีออกมาในช่วงรอบวันก็ล้วนเป็นข้อมูลข่าวจากนักข่าวในระดับความน่าเชื่อถือสูงแทบทั้งนั้น โดยเฉพาะฟาบริซิโอ โรมาโนซึ่งเล่นเรื่องนี้แทบจะเรียกว่าทั้งวัน หลักๆแล้วคนข่าวเจ้าของวลี Here we go ชี้ว่าการพูดคุยกันระหว่างตัวแทนฝั่งนักเตะและทางฝั่งสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นเริ่มกระบวนการไปแล้วนะครับและที่ทางการพูดคุยก็ดำเนินไปในเชิงบวกมากๆด้วย อีกทั้งยังย้ำว่าตัวนักเตะเองก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรกับรายละเอียดสัญญาที่ทางยูไนเต็ดนำเสนอมาในขั้นต้นรวมถึงแผนงานต่างๆของสโมสรก็เป็นอีกปัจจัยที่ฝั่งตัวผู้เล่นมองว่ามันสอดคล้องกับความทะเยอทะยานของเขาและฝั่งของปีศาจแดงนั้นก็รู้สึกว่าพวกเขาคือทีมที่นำหน้าในขั้นตอนการเจรจาดีลนี้แม้อาจมีบางสโมสรที่ก็ให้ความสนใจในตัวคุนญ่าโดยก็ตามขณะเดียวกันรายงานที่มาจากฝั่งของสื่อใหญ่อย่างเดเลติกรายงานโดยลอรี่วิทเวลระบุว่าดีลนี้แผนของปีศาจแดงก็คือการรุกเข้าหาทางตัวนักเตะและทีมงานของนักเตะก่อนเพื่อจะพยายามหาข้อตกลงกับส่วนนี้ให้ลุล่วงไปก่อนแล้วจากนั้นแมนยูไนเต็ดจะเดินงานขั้นตอนต่อไปโดยการเข้าหาทางวูฟแฮมตันเพื่อเจรจารายละเอียดในเรื่องค่าตัวซึ่งในส่วนของเรื่องค่าตัวนั้นทุกสื่อรายงานตรงกันนะครับว่าจุดยืนของทีมหมาป่าคือต้องได้ตัวเลข หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ที่เป็นตัวเลขตรงตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเท่านั้นแต่มีความยืดหยุ่นอยู่บ้างก็ตรงที่วูฟแฮมตันไม่ปิดโอกาสหากทีมที่จะซื้อคุนญ่าต้องการทำดีลนี้ในรูปแบบแบ่งชำระเป็นงวดๆขอเพียงแค่แพ็กเกจรวมสุดท้ายตรงกับตัวเลขค่าฉีกสัญญาเท่านั้นเป็นพอต่อกรณีคำถามว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประสบปัญหาเรื่องข้อจำกัดด้านการใช้จ่ายเงินเสริมทีมอยู่แล้วทำไมจึงจะสามารถเด้งปิดจบดีลมาเตอุส คุนญ่าได้เร็วตั้งแต่ตลาดยังไม่เปิดทำการด้วยซ้ำแบบนี้คำตอบจากสกู๊ปข่าวที่ลอรี่วิทเวลเขียนไว้ก็คือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดค่อนข้างมั่นใจว่าแค่พวกเขาสามารถระบายไขมันส่วนเกินในรูปแบบนักเตะอย่างมาคาแรชฟอร์ด อันโตนีไทเรลมาลาเซียและเจดอนซานโชที่อยู่นอกแผนการทำงานของรูเบนอโมริมไปแล้วพวกเขาก็จะพลิกกลับมาอยู่ในสถานะที่พร้อมจะปิดดีลมาเตอุส คุนญ่าได้ไม่ยากอะไรขณะเดียวกันย้อนกลับไปที่ฟาบริซิโอ โรมาโนยังเล่นประเด็นเรื่องเบอร์เสื้อที่คาดว่ามาเตอุส คุนญ่าจะสวมใส่หากย้ายมาเป็นผู้เล่นใหม่ของปีศาจแดงด้วยว่ามีอย่างน้อยสามหมายเลขที่ดูมีแนวโน้มว่าดาวเตะวัยย่าง ยี่สิบหก ปีจะเลือกใช้โดยเบอร์หลักที่เขาใช้มาประจำตลอดเส้นทางอาชีพก็คือหมายเลขสิบเป็นหนึ่งในเบอร์เสื้อที่เป็นไปได้แม้หมายเลขดังกล่าวปัจจุบันจะเป็นของมาคาแรชฟอร์ดแต่ด้วยอนาคตของแรชฟอร์ดกับทีมของรูเบนอโมริมนั้นค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าหน้าร้อนนี้ยูไนเต็ดจะเลือกปล่อยตัวเขาออกไปทำให้หมายเลขสิบก็จะว่างลงและเบอร์นี้ตัวมาเตอุส คุนญ่าเคยสวมใส่สมัยอยู่กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินรวมทั้งกับต้นสังกัดปัจจุบันอย่างวูฟแฮมตันก็ด้วยส่วนหมายเลขต่อมาก็คือหมายเลขเก้าที่โรมาโนวิเคราะห์ไว้ว่ามีความเป็นไปได้เนื่องจากแม้ลาร์สมุทฮอยลุนเป็นเจ้าของคนปัจจุบันแต่กรณีคล้ายกันก็คืออนาคตของกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กกับปีศาจแดงนั้นตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามหนักมากว่าจะได้ไปต่อในฤดูกาลหน้ากับทีมของกุนซือชาวโปรตุเกสหรือไม่เนื่องจากผลงานการเล่นของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้เป็นอะไรที่น่าสิ้นหวังมากเกินไป และทีมอาจตัดสินใจมองตัวเลือกการขายทิ้งหากว่ามีข้อเสนอจากทีมอื่นให้ความสนใจเข้ามาในช่วงหน้าร้อนนี้ซึ่งถ้าลาสมุนฮอยลุนย้ายออกหมายเลขเก้าก็จะว่างลงเป็นตัวเลือกหนึ่งที่คุนญ่าจะเลือกได้นั่นเองครับและสุดท้ายคือหมายเลขสิบสองที่เป็นของไทเรลมาลาเซียโดยเคสนี้อนาคตของมาลาเซียแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าทีมไม่เอาไว้แน่นอนและจะหาทางขายให้ได้ในหน้าร้อนนี้ซึ่งตัวของคุนญ่าเองเคยใช้หมายเลขนี้มาก่อนตอนย้ายมาเล่นให้กับวูฟแฮมตันใหม่ๆก่อนจะเปลี่ยนมาใช้หมายเลขสิบและทำผลงานภายใต้หมายเลขเสื้อดังกล่าวนี้ให้ทีมหมาป่าไปสิบสองประตูและทำแอสซิสต์ได้อีกเจ็ดครั้งจากการลงสนามทั้งหมดสามสิบสองเกมในพรีเมียร์ลีกต่อกันที่ความคิดเห็นน่าสนใจของโอเว่นฮาร์กรีฟอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษและเคยเล่นให้กับทั้งยูไนเต็ดและซิตี้ออกมากล่าวถึงสถานการณ์ของปีศาจแดงที่หลายคนมองว่ามีปัญหาเยอะมากให้อมริมต้องแก้ไขโดยเฉพาะทรัพยากรนักเตะที่ไม่เอื้อให้กับระบบที่กุนซือรายนี้ต้องการและต้องเสริมทีมหลายจุดในหน้าร้อนนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงทว่าในมุมของโอเว่นฮาร์กรีฟเขามองว่าบางทีการแก้ปัญหาอาจไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นและชี้ว่าบางทีแค่สามดีลเท่านั้นก็อาจไขปัญหาที่ปีศาจแดงมีให้หายไปได้โดยผู้เล่นสามรายดังกล่าวก็คือมาเทอุส คุนญ่าวิกเตอร์โอซิมเฮนและผู้เล่นของอตาลันตาที่กำลังเป็นข่าวกับยูไนเต็ดตอนนี้อย่างเอเดสันซึ่งโอเว่นฮาร์กรีฟมั่นใจว่าไล่หลังนี้มีทักษะยอดเยี่ยมพอจะรันกลางสนามให้ทีมของลูเบนอมริมได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยทางโอเว่นฮาร์กรีฟกล่าวผ่านรายการพอดแคสต์ของลีโอเฟอร์ดินานด์ว่าถ้าคุณมองเข้าไปที่ปัญหาของยูไนเต็ดจริงๆปัญหาใหญ่สุดก็คือคุณภาพในการทำประตูคำถามว่าถ้ายูไนเต็ดปิดสามดิวอย่างคุนญ่าโอซิมเฮนและเอเดสันได้พวกเขาจะแตกต่างไปเลยในฤดูกาลหน้าไหมคุณจินตนาการได้เลยว่าคุนญ่ากับบรูโน่และเอเดสันเหมาะสมกับระบบ สาม สี่ สาม เพราะพวกเขามีกำลังขาที่บ้าคลั่งมากๆซึ่งผมมองนะว่าระบบการเล่นนี้มันมีความเป็นระบบที่เฉพาะทางมากๆและมันต้องการพละกำลังในการวิ่งทำงานหนักที่มากกว่าระบบอื่นๆนั่นคือความเห็นของโอเว่นฮาร์กรีฟโดยอัปเดตในส่วนของความเชื่อมโยงกับเอเดสันมิดฟิลด์ตัวกลางชาวแซมบ้าวัย ยี่สิบห้า ปีของทางอตาลันตานั้นหลักๆแล้วตัวนักเตะเหลือสัญญากับทีมต้นสังกัดปัจจุบันถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีค่าตัวตามการประเมินของทรานสเฟอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรที่เป็นตัวเลขอัปเดตล่าสุดวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับถือเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ในแง่ประสบการณ์บนเส้นทางอาชีพนั้นเต็มเปี่ยมนะครับเพราะเคยเล่นฟุตบอลในสามทวีปนั่นคือลาตินอเมริกาเอเชียและยุโรปรวมถึงเคยติดทีมชาติบราซิลมาบ้างแล้วจุดเด่นของมิดฟิลด์ตัวกลางรายนี้คือทักษะการคุมพื้นที่กลางสนามมีความดุดันเข้มข้นในการเล่นและอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเอเดสันคุ้นเคยกับการเล่นภายใต้ระบบหลังสามเนื่องจากกับอตาลันตาภายใต้การโค้ชของจามเปียโร กัสเปรินีนั้นเล่นในรูปแบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง อาจจะต่างกันแค่ในส่วนตัวบนแต่หลักๆแล้วตำแหน่งของเอเดสันก็คือตรงกลางคู่ตัวรับหรือก็คือตำแหน่งที่ปัจจุบันเป็นพื้นที่ที่อูกาเต้กับคาเซมิโร่เล่นนั่นแหละครับโดยธรรมชาติของเอเดสันเด่นในเรื่องเชิงรับนะครับทว่าภายใต้บริบทของทีมกัสเปรินีนั้นเขาเองก็พิสูจน์ได้เห็นมาแล้วว่ามีส่วนร่วมในการเล่นเกมรุกของทีมได้ด้วยอันเนื่องมาจากเป็นการร้องขอให้เล่นเพิ่มมิติขึ้นไปจากคนเป็นโค้ชแต่อิทธิพลในเกมรับของเขาชัดเจนกว่าโดยเฉพาะการแย่งบอลกลับมาครองและการเข้าสกัดซึ่งจะเห็นเลยว่านี่คือคุณลักษณะที่ผู้เล่นปีศาจแดงปัจจุบันไม่ค่อยจะมีกันจริงๆก่อนหน้านี้ชื่อของเอเดสันนั้นเคยเชื่อมโยงกับปีศาจแดงมาบ้างแล้วแต่ไม่ได้เข้มข้นเท่ากระแสที่กำลังถูกลีขึ้นมาใหม่ในหน้าข่าวหน้าตอนนี้ครับและก็เคยมีบทวิเคราะห์เชิงลึกจากสื่อต่างประเทศที่ชี้เหตุผลว่าทำไมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสมควรเดินดีลให้เกิดขึ้นถ้าสามารถจะทำได้ หลักๆคือเอเดอร์สันถูกระบุว่าเป็นกองกลางตัวรับที่มีความคล่องตัวและเล่นได้หลากหลายรูปแบบ เขาโดดเด่นในระบบการเล่นที่รุกเร็วและดุดัน เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความแข็งแกร่งและความฉลาดในเชิงกลยุทธ์ หรือก็คือความเข้าใจว่าตัวระบบนั้นต้องการการเล่นแบบไหนจากตนเอง จึงจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และความสามารถรอบด้านเขาถือเป็นองค์ประกอบสำคัญในสไตล์การกดดันที่เข้มข้นของอตาลันตารวมถึงความสามารถในการเชื่อมโยงเกมจากส่วนแนวรับและแนวรุก และก็มีความเหนียวแน่นทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่มีค่าทั้งในกระบวนการเกมรับและเกมรุกของทีม ที่สำคัญคือเอเดอร์สันขึ้นชื่อเรื่องพลังงานและความดุดันในการ pressing อันเนื่องมาจากเป็นผู้เล่นที่พร้อมจะวิ่งทำงานหนักตลอดเวลา จุดเด่นหลักๆที่แยกออกมาได้ สาม ด้านสั้นๆ ก็คือ อัตราการทำงานหนักและความทนทานสูง มีวินัยในการป้องกันและกดดัน สุดท้ายคือความสามารถในการพาบอลและความไม่ลนลานกับการเล่น ภายใต้สถานการณ์ที่มีแรงกดดัน หรือก็คือเป็นผู้เล่นที่ถูก pressing เข้าถึงตัวเร็วแล้วไม่สติแตกอะไรทำนองนั้นแหละครับ แต่ก็เช่นกันครับ จุดอ่อนในการเล่นก็มีระบุไว้ สอง ข้อใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง ความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นเวลาเข้าพื้นที่สุดท้าย และ สอง คือการตัดสินใจในการเข้าปะทะที่ยังต้องปรับปรุงเรื่องความแม่นยำอยู่พอสมควร จะเห็นว่าในเคสของเอเดอร์สันที่ตำแหน่งการเล่นคือมิดฟิลด์ตัวกลางเชิงรับกับช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปี หากคิดว่าดีลนี้ปีศาจแดงให้ความสนใจจริงจังนั่นก็หมายความว่าฝ่ายบริหารอาจมีแผนงานในใจเกี่ยวกับเล่นตำแหน่งเดียวกันในทีมปัจจุบันอย่างกาเซมิโร่แล้วว่า หน้าร้อนนี้จะพยายามหาทีมมาเซ้งต่อมากกว่าให้มิดฟิลด์แซมบ้ารายนี้อยู่จนครบสัญญาในปี สองพันยี่สิบหก แล้วออกจากทีมไปในแบบที่แมนยูไนเต็ดไม่ได้อะไรเลยประเด็นอนาคตของคาเซมิโร่นี้ตัวของฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็มีอัปเดตสถานะเอาไว้ล่าสุดด้วยเช่นกันนะครับว่าหลักๆและโอกาสที่ปีศาจแดงจะดำเนินการให้เกิดการย้ายทีมของคาเซมิโร่ในหน้าร้อนนี้ยังเปิดกว้างมีความเป็นไปได้อยู่ แม้ว่าในช่วงหลังมานี้ตัวของคาเซมิโร่จะมีผลงานที่กลับมาโดดเด่นอีกครั้งก็ตาม เหตุผลสำคัญก็คือการชี้ไปที่นโยบายของ Ineos Group ที่ค่อนข้างแสดงออกชัดเจนว่าอยากปรับโครงสร้างอายุผู้เล่นในทีมให้มาอยู่ในสัดส่วน ยี่สิบห้า ปี หรือต่ำลงมามากกว่า และการมีผู้เล่นที่อายุเลขสามนำหน้าในทีมนั้นไม่ใช่ว่าไม่ต้องการมีเลยแต่เป็นการพยายามต้องจำกัดวงให้เหลือแต่ผู้เล่นอายุเลขสามที่เป็นประโยชน์ต่อการสร้างทีมในระยะยาวได้จริงๆ แต่ทีนี้เมื่อมองกลับกันว่าหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้ปีศาจแดงมีข่าวโยงใยกับผู้เล่นอายุน้อยๆซะเป็นส่วนใหญ่ อีกทั้งทีมชุดปัจจุบันก็มีการผลักดันเด็กดาวรุ่งขึ้นมาหลายคน นั่นเองทำให้มองกันว่าบางทีการเก็บคาเซมิโร่เอาไว้เพื่อซื้อค่าประสบการณ์เขาจะสามารถถ่ายทอดให้รุ่นน้องเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเติบโตของเด็กๆเหล่านี้อาจจะคุ้มค่าพอที่ทีมจะยอมจ่ายค่าเหนื่อยไปจนหมดสัญญาเพราะมันเหมือนการจ่ายค่าเหนื่อยในส่วนนี้ไปเพื่อเป็นปุ๋ยให้กับดาวรุ่งได้หยิบจับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อพวกเขาและทีมในอนาคตระยะยาวนั่นเองครับ